มันมีข้อสงสัยหลังจากแถลงมากขึ้นกว่าเดิมอีกรวมไปถึงเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดที่พอจะนำมาเปิดเผยได้มันสะท้อนให้เห็นว่าตำรวจที่ท่านเองพูดชัดเจนเลยว่าทิ้งตำรวจด้วยกันหรือตำรวจชั้นผู้ใหญ่บางคนเพ่นแนบ
ครับ อืม ครับ
ไอ้สองคำนี้แหละมันทำให้หลายคนปวดใจโดยเฉพาะภาพนี้จากจุดที่8คือมีนายตำรวจที่ตอนแรกนะช่วยในส่วนของสารวัตรแบงค์อ่ะมีแต่ตำรวจชั้นผู้น้อยมีแต่ชั้นผู้น้อยที่แบกสารวัตรแบงค์ออกไปอ่ะ
โอ้ เอาง่ายๆคือระดับประทวนน่ะเด็กๆทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่เห็นไหมจ่าหมดจ่าบ้างดาบบ้างส่วนอีกตัวหนึ่งอีกมุมหนึ่งยิ่งสะท้อนภาพใหญ่เลยจากจุดที่6เนี่ยมันไปอีกจุดหนึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดที่เฮ้ยหลายคนก็สงสัยว่า
ครับ
จุดที่15อันนี้แหละหนีกระเจิดกระเจิงเคลียร์รถไหม
ครับ อืม
เคลียร์ทางไหมวางแผนหรือเปล่าแล้วนี่ไหนบอกไม่มีคนพกอาวุธนี่ไงคนที่พกอาวุธอยู่ในงานยืนจังก้าแปลว่ามีอาวุธทุกคนเมื่อวานนี้หลายคนสงสัยแต่เราก็เก็บความสงสัยเอาไว้เพื่อรอถามท่านวันนี้เห็นว่าตอนแรกรายงานบอกว่าเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กจะแถลงอีกรอบวันนี้แต่รายงานล่าสุดเหมือนท่านขอเลื่อนเดี๋ยวเราได้ติดตามกันเพียงแต่ว่าวันนี้ในส่วนของความคืบหน้าคดีที่ตำรวจภูธรภาค
อืม ครับ
7ก็คือเด้งกับต๋องเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันมีคนหนึ่งที่ตอนแรกเราไม่สามารถบอกชื่อได้ชื่อในสอง
ครับ
อยู่ข้างในหนึ่งคนแล้วไปเอาปืนมีลายสัก
อา อา
อีกคนหนึ่งน้องโดนัทรายงานสดที่วิ่งกลับไปกลับมาแล้วไม่ยอมพูดกับน้องโดนัทดาราวันนั่นแหละ
ครับ
เด้งกับต๋อง
อืม
ซึ่งเมื่อวานตำรวจไม่บอกว่าคือใครปรากฏ
ยังเมื่อวานยังไม่มีใครรู้เลยนะว่าสองคนนี้คือใคร
นึกว่าใครมาจากไหนปรากฏเป็นเห็นไหมตัวละครสำคัญคนขับรถขับมอเตอร์ไซค์เอาปืนมาให้เสื้อดำเอาปืนมาให้เสื้อขาวเสื้อขาวคือเด้งเสื้อดำคือต๋องเอาปืนมาส่ง
เออ อืม
อันนี้คือสำคัญปรากฏว่าวันนี้นะคะการดำเนินคดีกับเด้งแล้วก็ต๋องค่ะในกรณีที่มีการพกปืนต๋องเอาปืนไปยื่นให้เด้งโดยมีการแจ้งข้อหาของทั้งคู่เพราะได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแบบที่คลายความคาใจของคนในสังคมในเบื้องต้นว่า ปืนที่ใช้เป็นอาวุธมาจากไหน
อืม
โดยพฤติการ ของลูกน้องกำนันนกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เวลา 19:47 น.ญาติของกำนันนกคือชัชวาลไซไกรกระ คนนี้แหละก็คือนายเด้งซึ่งเดินทางไปยังพื้นที่งานเลี้ยงโดยมีนายชัชวาลก้องพักดีสุขหรือว่านายต๋องขี่มอเตอร์ไซค์เอาปืนมาส่งพบว่าทั้งสองคนนี้มีการพกพาอาวุธปืนติดตามมาติดตัวมาด้วยหลังปรากฏหลักฐานตำรวจได้ควบคุมตัวในเด้งกับนายต๋องมาสอบปากคำพร้อมกับแจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะตั้งแต่เมื่อวันจนกระทั่งวันนี้มีการนำมาคุมเข้มวันนี้แหละภาพวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านซ้ายมือพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยเบิกตัวทั้งคู่ออกมาแล้วสอบเพิ่มที่สำคัญทำมากกว่านั้น เก็บ DNA ลายนิ้วมือของผู้ต้องหาทั้งสองคนสีหน้าแววตาของผู้ต้องหาทั้งสองคนเอาจริงๆนะคุณผู้ชมนักข่าวสังเกตว่าช่วงที่เนี่ยดำเนินการเห็นไหมเก็บ DNA อ่ะ
อืม
เคร่งเครียดมาก
ครับ
มีลักษณะเคร่งเครียดแล้วก็ไม่พูดไม่จา กระทั่งประมาณ 10 โมงเช้าค่ะพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยก็ควบคุมตัวนายเด้งกับนายต๋องขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐมระหว่างที่มีการควบคุมตัว2คนขึ้นรถ นักข่าวไปถาม2คนเครียดมากไม่ตอบ แล้วนักข่าวทราบข้อมูลในเบื้องต้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะ เด้ง เคยก่อเหตุยิงกันในผับแห่งหนึ่งที่ตำบลหัวตะเข้ที่นครปฐมแหละ 11 สิงหา 62 ตอนนั้นมีคนเจ็บ2คนจริงๆคนติดคุกนะ
ครับ
แต่ก็ออกมาแล้วพกอาวุธปืนได้ด้วย
อืม
พี่ต๋องอยากจะพูดอะไรหน่อยไหมครับ
เรา
วันนั้นที่เราไปงานเนี่ย เราไปทำอะไร วันนั้นเราเอาปืนไปทำอะไรครับพี่
หลังเกิดเหตุพี่รู้สึกเครียดกังวลตกใจกังวลไหมครับพี่
กังวลหรือเครียดตรงไหนไหมครับพี่
พี่พูดได้นะครับพี่
หลบ
พี่อยากจะกล่าวอะไรไหมครับ พี่อยากจะพูดอะไรไหมครับ
ไปงานไปทำอะไรอ่ะพี่
ก้มหน้าก้มตา
เนี่ยฮะ ไม่พูดอะไรเลยนะข่าวก็พยายามจะสอบถามนะเข้าไปในงานไปทำอะไรทำหน้าที่อะไรแล้วทำไมต้องส่งปืนแล้วพกปืนเข้าไปในบ้านงานเลี้ยงด้วยไม่ตอบอะไรเลยฮะจนกระทั่งปิดหน้าปิดตาอยู่บนรถควบคุมผู้ต้องขังแล้วก็ส่งศาลฝากขังนะฮะคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเอาล่ะเมื่อเจ้าตัวไม่ยอมพูดไม่ยอมอธิบายใดๆทั้งสิ้นทีมข่าวอมรินทร์ทีวีน้องอ้อภัยจิตพานนท์ฮะก็ย้อนกลับไปลองไปดูซิว่าเด้งกับต๋องเขาเป็นใครอย่างที่บอกว่าเป็นหลานของกำนันนกหลานฝ่ายไหนแล้วต๋องไปเป็นญาติกับรปภ.ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ เป็นญาติยังไงทำไมถึงมีปืนนี่คือบ้านของนายเด้ง คุณผู้ชมครับเด้งสรุปแล้วเป็นหลานฝั่งเมียของกำนันนกแล้วเขาบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับคือเราไปถึงบ้านไม่พบตัวใคร มีเหมือนมีคนอยู่ในบ้านแต่เขาไม่พร้อมที่จะออกมาพูดปิดเงียบเลยนี่ฮะช่วงบรรยากาศที่น้องอ้อก็พยายามจะสอบถามแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงมีอยู่ประมาณ3หลังหลังหนึ่งนามสกุลเดียวกับลุงรปภ.ที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้ แล้วพอเอาจริงๆนะฮะเราลองถามชาวบ้านที่ขยับออกมานิดนึงแต่อยู่ในละแวกเดียวกันนี่แหละถามว่ารู้จักเด้งไหมเด้งเขาเป็นยังไงชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อบ้านนี้บ้านเด้งแต่เจ้าตัวไม่ได้อยู่ ส่วนใหญ่จะไปอยู่กับบ้านเมียแล้วนายเด้งเนี่ยทุกคนรู้จักดีว่าเป็นหลานของกำนันนกเพราะพ่อของเด้งเป็นน้องชายของแม่กำนันนกก็เลยสนิทสนมกันที่ผ่านมาไม่ค่อยเห็นนะว่านายเด้งจะพกปืนหรือมีพฤติกรรมกลางปกติก็พูดดีกับคนในชุมชนแต่ยอมรับอย่างหนึ่งภาพในกล้องวงจรปิดที่รับปืน ตรงบริเวณประตูรั้วด้านหน้าบ้านงานเลี้ยง ผู้ชายคนนี้ เสื้อสีขาวรับปืนในมือแล้วก็เดินเข้าไปในงานเลี้ยงคือเด้งแน่นอนแต่ต๋องคนที่ยื่นปืนให้ป้านี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
เจอกับเราเนี่ยทักดีแม่ก็เรียกอย่างเงี้ย
จ้ะเขาก็เรียกหมายถึงตัวเด้งใช่ไหม
แม่โอ ทุ่งแม่ทุ่งตัวเด้ง
อ่าถ้าเจอเราเราก็เรียก
อัธยาศัยดีเจอก็ยิ้มทักนะแต่ไม่เคยว่ามาหยุดคุยนั่งคุยอย่างนี้นะบางทีไปซื้อของอะไรมาก่อนที่ลูกอยู่อ่ะ
จ้ะ อ๋อ
ไปซื้อของนะวัดเนี้ยแม่ซื้ออะไรก็แค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย
ไม่ได้มีแบบนิสัยกลางแบบ
ไม่มี
พกปืนมีเห็นไหม
อันนั้นไม่เคยเห็นเรื่องจริงไม่เคยเห็นเพราะเราไม่ได้อยู่ไงกลางคืนกลางวันอย่างเงี้ยกลางวันเนี่ยจะซักผ้าเสร็จก็ ลูกน้องเขาแก่มารับก็ไป
แต่ก็คือแถวนี้ก็จะรู้กันว่าเป็นหลานกำนัน
รู้ก็รู้แค่ล่ามกันนำ
แล้วเขาเคยเหมือนแบบเบ่งไหมแบบอุ้ยฉันเป็นหลานกำนันนะ
เฮ้อ ไม่เคย
มีไหม ไม่เคย
กับเรานะไม่เคย
กับคนอื่นอ่ะ
ไม่มี
ไม่เคยเห็น
ไม่มีไม่เคยเห็น
ซึ่งเอาจริงๆหลังจากนั้นค่ะพอเราติดตามสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ไปเรื่อยๆปรากฏว่าเอาจริงๆนะเจอพฤติการที่ชาวบ้านบอกว่าขออนุญาตฟ้องสื่อมวลชนหน่อยได้ไหม
ครับ
เอาจริงๆเนี่ยตัวของในเด้งหรือว่าคนที่เป็นญาติกันเนี่ยนะตอนที่ไปถึงเพื่อนบ้านบอกว่าเด้งอะเหรอเป็นหลานกำนันนก คนในพื้นที่รู้จักกันดีเชื่อปะไม่มีใครกล้ายุ่งหรอกเนื่องจากว่าเด้งอะพฤติกรรมเนี่ยนะก่อคดีมาแล้วหลายครั้งมีคดีพยายามฆ่ายิงเพื่อนตัวเอง แต่ที่ผ่านมาไม่เคยก่อเหตุกับคนในพื้นที่เพราะว่าเกรงใจกำนันนกเขาหละมั้ง ที่สำคัญเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วย ต๋องเองไปไหนมาไหนกับเด้งเรียกได้ว่าเพื่อนซีแล้วเด้งเองชอบอ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นสารวัตรกำนันซึ่งไม่เป็นความจริงหรอกเด้งเองอ่ะมันไม่กล้าในพื้นที่แต่มันชอบทำตัวกลางนอกพื้นที่
ไม่มีใครกล้ายุ่ง
ไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขา
ไม่มีใครกล้ายุ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ว่าเห็นว่าติดคุกออกติดเลยเนี่ยไม่มีใครยุ่งแต่เขาไม่ยุ่งแต่เขาไม่มายุ่งในตะก้องนะ
ติดคุกแล้วก็เข้าออก
เขามีงานที่อื่น
อ๋อหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรกับคนในพื้นที่อ๋อ
ไม่ เขาไปที่อื่นที่อื่นเขายุ่งไปที่อื่นถ้าที่ตะก้องนี่เขาไม่ยุ่ง
อ๋อ
เพราะว่าทางตะก้องนี่เขาเกรงใจกันว่าอยู่บ้านเดียวกันอะไรกันอย่างเงี้ยไม่มีใครยุ่งไม่ใครยุ่งไม่ใครยุ่ง
อืม อืมอืม
ว่าโดนจับไปแล้วมั้ง
โดนจับไปแล้วค่ะใช่แต่ว่า
ว่าโดนจับแล้ว
แต่คือเขาไม่ได้มากร่างกับคนที่นี่
ไม่ใช่ไม่กลางคืออาจจะไปกลางที่อื่นแต่เราตะก้องนี่เขาไม่กลาง
แต่กับที่อื่นเคยได้ยินไหมว่ากร่างเยอะไหมอะคะ
ไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเห็นเขาว่าโอ้โหนกหัวหน้า
สรุปว่าต๋องกับเด้งสนิทกันจริง
มากมาก
ไปไหนมาไหนด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจ
ใช้คำนี้ได้ นอกจากนี้เองค่ะวันนี้น้องอ้อไพจิตรของเราตามพื้นที่ต่อคุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดมานี่คือวันเกิดเหตุนะ 19:40 น.ของวันที่ 6 ภาพนี้จะเห็นเลยต๋องใส่เสื้อสีดำเกงขาสั้นตรงกับที่ตำรวจเปิดให้ดูแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแยกปากทางบ้านตากล้องโดยมีเด้งใส่เสื้อสีขาวซ้อนไปด้วยกันและมุ่งหน้าไปบ้านกำนันนกนี่น่าจะเป็นช่วงก่อน
ครับ อ๋อ
เกิดเหตุมันจะต่อกันเนี่ยภาพเนี้ยมันจะต่อกันเลยกับในส่วนของภาพนิ่ง ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเอามาให้เราดู
ครับ
ชุดตรงกันซึ่งกล้องอีกตัวหนึ่งก็จะเห็นในฝั่งของตัวของต๋องขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาคนเดียวหลังจากนั้นไม่นานบ้านกำนันนกก็เกิดเหตุสอดรับกันเห็นไหม
ครับ
เอามาซ้อนมอเตอร์ไซค์ลงไปยื่นปืนให้ตอนขี่กลับอันนี้ขาไป
อันนี้ขาไปสองคน
ซ้ายมือขาไปสองคนก่อนเกิดเหตุแล้วไปภาพขวามือคือจังหวะที่เจ้าหน้าที่บอกบิ๊กโจ๊กบอกเมื่อวานนี้เลยยื่นปืนให้เด้งแล้วเด้งลงไปต๋องขี่กลับมาทางด้านของซ้ายมือ
ครับ เพราะฉะนั้น
อันเนี้ย
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมันก็จะสอดรับกันทั้งหมดกับข้อมูลที่บิ๊กโจ๊กแถลงและสิ่งที่กล้องวงจรปิดที่อมรินทร์ทีวีได้มามันก็สอดรับกันว่าทั้งคู่1คือสนิทกันจริง2คือต๋องพาเด้งไปส่งที่บ้านกำนันนก แล้วต๋องเป็นคนส่งปืนให้ก่อนจะปล่อยให้เด้งเดินเข้าไปในบ้านงานเลี้ยงแล้วในต๋องนี่ฮะภาพทางขวามือคือไปพร้อมกันแล้วจากนั้น ส่งปืนให้ก็เป็นภาพนิ่งตามที่บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงก่อนที่จะ ขากลับคือต๋องขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาคนเดียวเพราะฉะนั้น วันนี้ถูกคุมตัวฝากขังแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับในข้อหาร่วมกันครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน รวมไปถึงข้อหาที่2คือพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะแล้วอย่างที่เก๋บอกไปเมื่อสักครู่ว่าจริงๆแล้วนายเด้งประวัติก็ไม่ธรรมดา 11 สิงหาปี 62 ก่อเหตุยิงคู่อริในสถานบันเทิงในพื้นที่ตำบลห้วยตะเข้อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเจ็บสาหัส2รายนี่คือประวัตินะฮะคุณผู้ชมครับของนายเด้งแล้วตอนนี้ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีทั้งหมดทั้งมวลฮะคุณผู้ชมครับ ความคืบหน้าทางคดียังคงดำเนินต่อไปขณะเดียวกันหลังจากฝากขังเด้งกับต๋องไปแล้วที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ทีมสืบสวนคลี่คลายคดียังคงเรียกคนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ประชุมเพื่อที่จะสรุปแนวทางการสืบสวนสอบสวนการหาพยานหลักฐานในคดีเพิ่มเติมด้วยโดยหลักๆนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศที่แม้จะเป็นวันหยุดแต่เจ้าหน้าที่ทยอยมากันตั้งแต่เช้าเลย มารวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง กับการกระทำความผิดโดยเฉพาะมุ่งไปที่ตำรวจในบ้านงานเลี้ยง หนึ่งก็คือเกี่ยวข้องหรือมีหลักฐานชัดเจนว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มากน้อยแค่ไหน 2 คือไม่ให้การช่วยเหลือคนเจ็บ และ 3 ก็คือให้การเท็จเพราะหลายคนพูดไม่ตรงกับสิ่งที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ฮะพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะมีการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
วันนี้ค่ะความคืบหน้าคดีพุ่งเป้าไปที่ตำรวจวันนี้โฟกัสที่ตำรวจที่หลายคนถามเลยว่าตกลงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เราพึ่งพาไม่ได้ใช่ไหมความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นลดน้อยถอยลงไปจากคดีนี้ตำรวจพยายามจะบอกว่ามันก็แค่บางนายเท่านั้นวันนี้คนที่ถูกเรียกมาเป็นตำรวจที่เกี่ยวข้องแล้วก็สืบเนื่องจากในคดีขออนุญาตบอกแบบนี้ก็แล้วกันนี่เลยท่านผู้กำกับสน.พญาไท
ครับ
ท่านก็เป็นอีกคนนึงแหละที่วันนี้ถูกเรียกแม้ว่าเอาจริงๆเนี่ยท่านก็หลังจากที่มีการขอโทษนักข่าวอมรินทร์กันเป็นที่เรียบร้อยเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันแล้วแหละ
ครับ เรื่องนั้นก็จบไป
เรื่องนั้นมันก็จบไปแต่วันนี้ท่านมาในฐานะที่ให้การเท็จหรือไม่อันนี้ข้อแรก2ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ครับ
เพราะเห็นเหตุซึ่งหน้าแต่ไม่ดำเนินการ
ครับ
แล้วยังให้การว่าเป็นบุคคลที่นำพาไปปรากฏว่าวันนี้ค่ะเอาจริงๆพันตำรวจเอกกฤษดาพรจงอักษรผู้กำกับสน.พญาไทท่านก็เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนนะแล้วท่านก็ให้ปากคำเพิ่มเติมสีหน้าของท่านค่อนข้างเคร่งเครียดเลยเพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำท่านนานกว่า2ชั่วโมงแล้ววันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ตัวท่านเองเนี่ยตอนออกมาเนี่ยสิสำคัญตอนที่ออกมาเนี่ยท่านพูดกับนักข่าวอมรินทร์ทีวีด้วยนะแต่จะพูดยังไงอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันในช่วงต่อไป
ครับ
ช่วงนี้เห็นไหมเหมือนเครียดแต่ก็ไม่เครียดเพราะแอบทักนิดนึง
แล้วนักข่าวพยายามจะสอบถามหาสัมภาษณ์ท่านมาตลอดทั้งสัปดาห์ไม่พูดเลยจนกระทั่งวันนี้
จ้ะ
บังเอิญว่าหนีไม่พ้นแล้วต้องให้สัมภาษณ์